สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะครูทับทิมอยู่ที่ สวนนะคะหรือป่าหน่อไม้ไร่นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตะลุยมาหาหน่อไม้ไร่นะคะ หน่อไม้ไร่นี่นะคะเสน่ห์ของเขานะคะก็คือนะคะเขาจะเราจะได้รับประทานแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็อยู่ที่ป่าหรือภูเขานะคะ ชาวบ้านจะไม่ค่อยนิยมปลูกกันนะคะ จะหารับประทานได้ในในส่วนมากก็คือจะเขาจะขึ้นอย่างเช่นที่ครูทิมจะพาไปนะคะนี่ก็คือออยู่ในแปลงสวนยางพาราเนี่ยนะคะ ส่วนมากแล้วเราจะได้ประทานช่วงที่ฝนชุกนะคะก็คือช่วงประมาณ เดือน กรกฎาสิงหานะคะช่วงนี้เนี่ยจะมี ฝนชุกเนี่ยเขาจะขึ้นแล้วหน่อไม้จะขึ้นมาแล้วนะคะ เสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่งนะคะคือเพื่อนนะคะถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรับประทานเนี่ยจะให้ดูรูปทรงของเขาเนี่ยนะคะอาจจะเคยเห็นแต่ยังไม่ไม่กล้าซื้อรับประทานเพราะไม่เคยเห็นไม่เคยรับประทานเนี่ยนะคะ รสชาติเขาเนี่ยนะคะจะหอมต้มในจืดไวนะเวลาแกงเนี่ยนะคะ อร่อยมากนะคะทุบเลยนะคะไม่ต้องฝาเนี่ยเราทุบทุบเป็นเป็นหน่อหน่อเลยเนี่ยนะคะแล้วก็แกงนะคะต้มครั้งเดียวแล้วก็แกงนี่จะอร่อยมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นลูกอีสานคนที่เคยรับประทานนี่เวลาไปอยู่ ต่างถิ่นนี่จะคิดถึงมากนะคะคือคือหน่อไม้ไร่นะคะเดี๋ยวครูทิมจะพาไปตะลุยนะคะเดี๋ยวไปดูว่าครูทิมจะได้เยอะไหมไปดูเลยค่ะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีนะคะ เออเห็นแล้วนะเห็นไหมคะนะคะนะคะ รสชาติเขานี่จะหอม จะหอมหอมหวานหวานนะคะต้มนี่จะจืดเร็วนะคะ อ่า ครูทิมชอบกินแกงมันนะคะแกงมันอร่อยนะคะคือต้มน้ำเดือดน้ำเดียวแล้วก็แกงเลยนี่นะคะเพื่อน นี่นะคะหน่อเขาจะเกิดแบบนี้นะคะนี่ ใครที่ไม่เคยเห็นเนี่ยนะคะนี่ ถ้าไม่สังเกตเราก็ไม่รู้มันคือหน่อไม้นะคะนี่หน่อไม้นะคะ ก็จะเกิดตาม ส่วนมากก็คือบริเวณที่เป็นภูเขา สมัยที่ ครูทับทิมเป็นเด็กน้อยในบ้าน ทางบ้านครูทับทิมก็มีนะคะมีภูเขาอยู่แถว กาฬสินธุ์นี่นะคะเพราะฉะนั้นก็ ก็จะเคยเห็นหน่อไม้พวกนี้เนาะ แต่ว่า บางท่านเนี่ยจะไม่เคยเห็น นะคะมันจะเป็น มันจะไม่แต่ว่าก็เคยเห็นเขาเอาไปปลูกอยู่แถว อ่าที่เป็น บ้านนะคะพื้นที่ที่เป็นแถวบ้านก็ก็ก็ได้อยู่นะคะก็เห็นอยู่นะคะก็ก็ได้อยู่แต่ว่า ส่วนมากคนไม่ค่อยเอาไปปลูก ส่วนมากคนก็จะรอกิน อ่าให้มันขึ้นตามฤดูกาล ก็คือถ้า อ่าน้ำฝนไม่เยอะจริงๆเขาก็ไม่เกิดนะคะเขาต้องการความเขาจะเป็นเขาต้องการความชุ่มชื้น มากพอสมควรนะคะ ถ้าประมาณเดือนเดือนนี้แหละค่ะจะจะได้กินเยอะหน่อยมันจะขึ้นเยอะหน่อยนะคะ อยู่ข้างใน อ่าเดี๋ยวคุณทิมจะมาสับนะคะ คุณทิมถ่ายเพื่อนๆดูก่อนนะคะ อ่ายังไม่มีเห็ดก็กินหน่อไม้ป่าหน่อไม้ไร่ไปก่อนนะคะเห็นไหมคะ นี่ สองสามหน่อสี่หน่อห้าหน่อนะคะ มันใกล้สวนครูทิมนะคะก็เลย คนที่เข้าหาก็เขาก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้เท่าไหร่ เขาก็จะไปหารอบๆเพราะมันมีเยอะนะคะเพื่อน มีเยอะมาก นะคะ กอมันนี่เนาะ ค่ะ นี่ใช่หมดเลยนะคะ ใน แปลงสวนยางพาราก็มี ครูทิมก็จะเดินไปหา อันนี้ให้ดูเฉพาะรอบๆอ่าบริเวณนะคะ สวนยางพารานะคะ ก็จะรสชาติอร่อยต้มทานก็ได้ต้มรับประทานก็ได้แกงก็ได้หน่อไม้ป่า นะคะ เพื่อนๆที่ อยู่ตามหมู่บ้านที่ ไม่ค่อยมี ภูเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้จักหน่อไม้พวกนี้ก็จะจะทานไม่เป็นนะคะแต่พอเราเอาไปให้ทานแล้วก็จะอร่อยนะคะน้องๆเหมือนกันนะคะ ก็จะอร่อยก็จะหอมๆนะคะ แต่ว่า เวลาต้มหรือแกะเขานี่ อาจจะมีขน อ่าเต็มหน่อมันเลยนะคะ แต่แกะออกแล้วก็อร่อยนะคะ อ่า อันนี้คือวิธีการหาหน่อไม้ป่าหรือหน่อไม้ไร่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเห็นตอเล็กๆนี้นะคะเราจะต้องขุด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 นะคะเดี๋ยวจะขุดให้ดูนะคะนี่เห็นไหมคะ แต่ว่าหน่อไม้ใหญ่เท่าไหร่ท่านคะ หน่อเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ หน่อขาวจั๊วะเลยนะคะ อืม หาเองนักเลงพอนะคะนี่ ฝีมือล้วนๆเลยค่ะ ขุดถังสีหนึ่งนะคะยังไม่เต็มเราจะต้องพยายามหาต่อไปนะคะ เอออันนี้สรุป ผลการแข่งขันนะคะ ครูทับทิมได้หน่อไม้มาประมาณ หนึ่งคุถังสีนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นหน่อ อ่าหน่อไม้ใกล้ๆของเขานะคะเห็นไหมคะเขาจะมี มีขนขนเป็นขนขนนะคะ นี่หน่อขาวๆเลย นะคะหน่อใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆหาเองนะคะนี่ <laughs> ตะลุยเองนะคะ หน่อเล็กหน่อใหญ่นะคะแต่สิ่งที่ได้มาเพื่อนๆดูสิคะ ต่อต่อยนะคะ บวมเลยนะคะสองข้างเลยนะคะ ข้างนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ต่อต่อยนะคะนี่ นะมันมันมีอุปสรรคอยู่นะคะตรงที่ว่า คือความชื้นของเขาเนี่ยมันมันก็จะทำให้มีสัตว์มีมดมีแมลงอะไรที่เรา บางทีเราก็ไม่ได้ระวังนะคะเพื่อน ครูทีมก็โดนต่อต่อยไปสามตัวนะคะ เดี๋ยวต้องกลับไปนี้ต้องไปทายาแล้วนะคะแต่ก็ปวดอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุปสรรคอย่างคือ อ่านี่แหละค่ะมดนะคะเพื่อนมดตัวเล็กเยอะมากนะคะเข้าไปในป่าเพราะมันชื้นนะคะเพื่อน นะก็ก็ได้ ถ้าแกงก็ได้สองหม้อแกงนะคะนี่ ถ้าต้มก็ในหม้อนึ่งหนึ่งนะคะค่ะ โอเค หน่อไม้ไร่นะคะ ของดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะตะลุยนะคะป่าหน่อไม้ไร่นะคะของคุณทับทิมนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตนะคะไปต้มหน่อไม้และแกงหน่อไม้อร่อยๆนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ครูเกษตร Channel นะคะชมคลิปดีๆต่อไปนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะมามาชิมด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แกงหน่อไม้ไร่นะคะ อันนี้ก็ต้ม ค่ะ มาค่ะ